เอาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
โอ้ นู่นนู่นแฟนมาแล้วแฟนเธอมาแล้ว ดูสิดู ดูสิดูไว้
อืมโอเค
เหมือนซี่โครงจะหัก อย่าขยับ ยังมีใครอีกไหม
ไม่
เฮ้ยคืนแกยิงฉันแล้วก็นิ้วฉันจะเหนียวไก ไม่มีช่องยิงหรอกนะ ไม่มีช่องหรอกสแวกเกอร์แกได้ยินไหมสแวกเกอร์ ไม่มีช่องยิงหรอก แน่จริงๆเอาเลย แกหมดท่าแล้วโว้ย ไม่มีช่องยิงผมต้องหน้าหมดท่าซะแล้ว ใช้ได้ แจ๋วหาช่องยิงจนได้
เวรเอ้ย มีอะไรเหรอครับ แขกที่โรงแรมเมื่อคืนจ้าง100ให้ผมเอานี่มาให้ตอนบ่าย 3ครับ
จากนิกเมมฟิส ลุยกันเลย เร็วขึ้นไปเลย
เอาเร็วเข้า เร็วเข้าไปเลย
โอเคไหม คนสิ
ฉันไม่ได้พกอาวุธมา ปืนธรรมดา ฉันมีใบอนุญาตของรัฐนี่
นักบินด้วย วางอาวุธลงซะ
คือ
วางลง
ได้
วางปืนลง
ทิ้งปืนเซ่
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ซาร่า ขอปืนผมเถอะ ไม่เป็นไรแล้วขอปืนนะ โอเคนะ ยกมือขึ้น ยกไว้
ยิงได้เฉียบขาด
ใช่ นายได้ของของนายแล้ว นายคงต้องให้เราคืนบ้างตามสัญญา
งั้นเหรอ
ใช่